ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับ วันนี้ พามาเยี่ยมชมทีมงานสหมิตรนายอิท ขอเสียงหน่อย พี่กุ้ง เอาเมียมาไหม
แต่เป็นหลายช่วงนี้เมียไม่มีเน็ต
เน่ นี่ ครับอันนี้คือทีมงานสหมิตรโคราชนะครับ รับเหมาถมดิน เอ่อมีสิงห์ขนองนาอยู่คันหนึ่งนะครับหัวสีฟ้า เอ่อเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ พามาดูใกล้ๆ คันนี้เลยนะครับ เค แอล ผมจำไม่ได้ว่า เค แอล รุ่นไหน น่าจะ เค แอล สามร้อย คันนี้ เอฟ สิบเจ็ด แท้นะครับรถห้าง เอฟ สิบเจ็ด แท้ เอฟ สิบเจ็ด แท้ของพี่กรุงศรีวิไลครับ เอฟ สิบเจ็ด แท้ สภาพนี้เลยครับ นี่ ครับ คันนี้ไม่น่าจะแสนโลแล้วมั้งฮะ นี่ฮะ เอฟ สิบเจ็ด แท้เลย ครับ เดี๋ยวพาดูเพจประตูครับ คันนี้เพจประตูยังอยู่ รุ่งอรุณชัยบริการสาม นี่ครับเพจยังอยู่ เลขไมล์ครับ คันนี้ไมล์แสนกิโลแท้ๆนะครับ รถหลุดประมูลมา อันนี้พี่ไก่คนแจกตั๋ว แล้วก็อันนี้หัวเจครับหัวเจ คันนี้สิงห์ไฮเทค คันนี้สิงห์ไฮเทค จี ดี สาม ดับเบิลยู นะครับ อันนี้
อยากได้คันไหนบอก
อยากได้คันไหนบอกครับ ไอ้คันคันสีชมพูนี่รถไม่แพงนะครับแต่เลขทะเบียนแพง
ไอ้คันนี่โคตรถูก
คันนี้รอขาย
คันนี้ขายไหม
รอขาย
รอขายคันนี้รอขายนะครับ
คันนี้รอเจ้าของ
ไอ้ไอ้คันนี้นะครับ เทที่ไหน เทที่ไหนมีเมียที่นั่น แม่งแม่งหล่อชิบหายไม่รู้มันไปไหน เบอร์สองครับ อันนี้พี่โลครับ ชอบแทงไฮโลเลยชื่อโล ครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ